หลวงกิจได้อะไรนะพกมาน่ะนะ
แปลงสาวว่าอูเสียบซ่อนลาเลยวันนี้ ตามกับข้าวลาเลยคลิปนี้หยุดไปไล่วันนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตาแปลงก่อน มันเย็นดี รักเรก่อนจริงๆตารักเรก็ต้องตาหน้าก่อนเลยนะพอตารักเรตึงตาหน้า มันเย็นจริงๆเลยจากแปลงยี่ห้อนี้นะกูบ้านกูเมืองจริงๆครับเย็นเจี๊ยบเลย ปิดล็อก เอาเก็บล็อกไป มามาเลยวิธีการทำได้ปลาช่อนมาพี่น้องเออนี่โลนึง นี่นี่นี่ นี่ตาปลาช่อน ปลาช่อน แล้วก็เดี๋ยวจะแกงหัวไอ้ มันหยอดหยอดเปล่าหยอดเปล่าหยอดเปล่าจ่ายเก่งจ้อมนะจ่ายจ้อมมะนาวเดี๋ยวเซ่ลูกเนี่ย เดี๋ยวก็นี่คือชัดท่วนของเครื่องแกง จำรับปลาหนึ่งกิโลนะครับวัวเปล่า นี่คือเครื่องแกงส้ม ประมาณหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดอันนี้กะปิใส่ราคาสิบกรัมพอกะปินี่ได้ต่างตายนะ นี่ส่วนผสมน้ำตาลปี๊บจอนขึง น้ำปลาจอนขึง เดี๋ยวมาดูวิธีการทำคลิปนี้ไม่ใช่ผงชูรสพี่น้องไปมาเลยวิธีการทำ เมื่อกี้ตกอันนี้ไปตรงพี่น้องนี่ผงปรุงรส นะผงปรุงรสหนึ่งช้อน อ่ะมาเลยวิธีการทำขั้นแรกก็คือตำหัวหยอดเปล่าก่อน ล้างน้ำมาอย่างนี้แล้วพี่น้อง ว่านเปลือ ว่าน แบบนี้ อืม นี่ชีกมาแล้วพี่น้องเออเอา อืม วัวเปล่ามันไม่ต้องวัวมือ เสร็จ เปิดแก๊สก่อนพี่น้องเออ ลมแรงจัง กันแรกใส่น้ำปลาหนึ่งโลน้ำหนึ่งลิตรลิตรครึ่งลิตรครึ่ง เดี๋ยวใส่ขวดมาเผื่อว่าตัวเห็นว่าขวดเนี้ยน้ำลิตรครึ่งแล้วก็น้ำสะอาดด้วยนะพี่น้องนะ ทำค่ายได้สูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอน เดี๋ยว
เดี๋ยว
น้ำร้อนเดือดแล้วพี่น้องเอออ่าน้ำเดือด น้ำเดือดขั้นตอนต่อไปพี่น้องเออใส่เครื่อง ต่อปลาหนึ่งกิโลนะ อ่า ใส่เครื่องแกงส้มนะ อันนี้ยังไม่ใส่กะปินะครับ กะปินี่เป็นกะปิ ก้องตายนะครับนี่ ห้าสิบกรัม ก็คือไม่ต้องคิด ถึงคิด แล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวให้เดือดก่อนพี่น้องเออ เอามันเดือดแล้วนะอ่าเดือดก่อนเอาคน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 จ่ายไปกว้าป้าไปจ่ายเลยแต่ จะแล้วใส่หัวมาหัวมะพร้าวอ่อนพี่น้องเออ อันนี้ครึ่งโลนะ นะสัดส่วนครึ่งโล เสร็จแล้ว ปิดกว้าก่อนนะมึง ก้อน อันนี้หยอดหัวเปล่าทุกแล้วพี่น้องเออ ทีนี้เรามาปรุงรสก่อน ใส่น้ำปลาช้อนครึ่ง ปรุงปรุงรส หนึ่งช้อน อันนี้ใส่ไปจิ้มไปอ่ะพี่น้องนะแต่วันนี้ตามสูตรหนึ่งช้อน น้ำตาลปี๊บ พูดให้ละลาย หัวปลาทุกแล้วเราก็ปรุงรสให้แล้วเราก็ตามด้วยปลาช่อน หนึ่งกิโล นี่ หนึ่งกิโลนะ แล้วก็คน ให้เข้ากัน ให้ปลาช่อนสุกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวปิดความหม้อสักนิด ปลาทุกแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้ว ใส่น้ำมะนาว อืมไก่จอบเปรี้ยวหมักใส่หมักไก่จอบเปรี้ยวหน่อยใส่หน่อยก็เรียกว่าแกงส้มหรือว่าแกงเรื่อง พี่น้องนะเสร็จแล้วคนอย่างนี้ อืมคน อืม ทีนี้ขั้นตอนคือจิ้มพี่น้อง จิ้มแล่กับพี่น้องเออวันตึงมะนาวไม้ถ้าไม่ตึงกระใจ อืมจิ้มปักกัน อืม แกงส้ม แกงส้มปลาช่อนหัวปลาหัวปลายอดมะพร้าว อืม ใจได้ใจได้ วันนี้ใจเรือนหนาลาพี่น้องเออเอาไปก่อน เนี่ยสูตรนี้เอาไปใจรับรองว่าร้อยแน่นอนเลย จากหลวงกิจเล่กดติดตามกันเลยต่อเจ้าหลวงกิจตามได้หลาวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ร้อยอย่างแรงเลยพี่น้อง จิ้มเลยทีนี้